สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมดวงชะตาของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะและที่สำคัญปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้จะมีทางแก้ทางออกเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเข้ามาค่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีกุมภ์ก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าราบรื่นและ ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานและคนรอบข้างทั้งเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้กัลยาณมิตรของท่านด้วยจะกลับมาให้การช่วยเหลือท่านค่ะช่วงนี้นะคะจะมีโชคมีลาภมีเรื่องราวที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเข้ามาเหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้และหวังผลเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านทำทำได้เลยค่ะเพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงระยะเวลานี้เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายลองมองหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยกระตุ้นยอดขายนะคะท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าเพิ่มมากขึ้นหรือช่วยท่านแชร์เขาจะแนะนำกันปากต่อปากมีลูกค้าเข้ามารีวิวด้วยนะค้าขายอย่าขายแบบเดิมๆก็พอในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างดวงดีพยายามจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะอย่าประมาทคู่แข่งนะนอกจากท่านได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วท่านก็ยังมีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ได้ออเดอร์พิเศษเพิ่มเข้ามาแต่ก็อยากจะขอเตือน ชาวราศีกุมภ์สักนิดหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านนั้นจะทำอะไรก็ตามหรือแม้แต่จะตัดสินใจอะไรก็ตามท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมในช่วงระยะเวลานี้นะคะคิดก่อนที่จะลงมือทำหากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดหรือไม่ก็ห้ามลงมือทำการที่ท่านจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆท่านสามารถทำได้แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านนั้นมีความรู้และสามารถแก้ไขได้หากเกิดติดขัดมีปัญหาต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเร็วไม่ดีคิดเร็วทำเร็วจะส่งผลเสียเกิดการตัดสินใจผิดพลาดทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง หากท่าน หากตรงกับท่านในเรื่องที่เตือนขอให้ท่านระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าท่านนั้นจะทำงานอะไรก็ตามนะคะหรือว่าไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะยุ่ง เพราะจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลางานเข้ามามากขึ้นทั้งงานประจำและงานพิเศษก็จะมีเพิ่มเข้ามาด้วยในช่วงนี้บางท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำมีดวงได้ทำงานแทรกงานเร่งงานด่วนมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะงานบางช่วง ท่านจะต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าเป็นช่วงที่คนรอบข้างจะนึกถึง หากเขาติดขัดมีปัญหาท่านเป็นคนแรกๆที่เขาจะนึกถึงไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งหากที่ผ่านมาท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะในช่วงระยะเวลานี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามา งานค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรยุ่งและวุ่นวายฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านนั้นอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหงุดหงิดโมโหง่ายให้ท่านระมัดระวังควบคุมอารมณ์ให้ได้ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างโดยเด็ดขาดและระมัดระวังคนจ้องจะผิดมีคนนินทาลับหลังแอบแทงข้างหลังหาทางริดเครดิตท่านมีคนพยายามใส่ร้ายใส่ความอย่าไว้ใจคนอื่นมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่านและศัตรูในที่ทำงานของท่านระมัดระวังคำพูด ด้วยในช่วงระยะเวลานี้ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด หากท่านนั้นจะสั่งการสั่งงานใคร นะคะหรือแม้แต่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามท่านจะต้องมีความชัดเจนในคำพูดข้อดีหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้หากท่านมีลูกน้องมีบริวารให้ท่านเข้มงวดกับลูกน้องบริวารนะคะอย่าไว้ใจเขามากในช่วงระยะเวลานี้มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้บางท่านได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบงงๆบางท่านจะมีข่าวดีและโชคลาภจากการเดินทางมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรอง ผลประโยชน์ต่างๆนะคะจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างสำหรับการพูดคุยแต่สุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายแล้วหากท่านไม่ลดละความพยายามท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนะคะบางท่านมีคนเมตตาช่วยเหลือหนุนหลัง support ท่านด้านการเงินมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มมีดวงได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่อาจจะเป็นค่าล่วงเวลาหรือว่ามีใครบางคนใช้ไหว้วานให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้และให้ค่าตอบแทนเป็นเงินค้าขายถือว่าหมุนเงินได้นะคะมีรายรับเข้ามามากขึ้นท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเจรจาต่อรองสำเร็จขายสินค้าได้ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ผลกำไรอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านได้วางเป้าหมายเอาไว้นะคะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าห้ามลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่มีความรู้โดยเด็ดขาดอย่าไว้ใจคนมากอย่าใจดีจนเกินไป นะคะไม่เหมาะที่จะให้ใครกู้ยืมเงินด้วยในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่หากท่านสงสารไม่สามารถปฏิเสธได้ ก็ขอให้ท่านใช้วิธีให้เงินเขาให้ในจำนวนที่ท่านนั้นให้ไปแล้วท่านไม่เดือดร้อนนะคะช่วงนี้การเงินของท่าน นะคะรายจ่ายภายในครอบครัวถือว่าท่านนั้นมีใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังให้มากๆเพราะมีคนจ้องที่จะหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบท่านด้านการเงินนะคะขอให้ท่านหลีกเลี่ยงให้คนอื่นกู้ยืมเงิน โอกาสสูงมากที่ท่านจะไม่ได้เงินคืน ข้อดีในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้แต่จะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างเหนื่อยกายกับงานพอสมควรรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ยังคงสูงและหลักๆยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามามีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้หากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ว่าได้ไม่มากนะฉะนั้นเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะระวังจะได้ไม่คุ้มเสียมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจโดยภาพรวมการเงินถือว่าหมุนเงินได้มีโชคลาภแต่ว่าโชคลาภจะแตกต่างกันออกไปเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักนะคะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ บิดามารดาช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือหากท่านสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็สามารถทำได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าท่านสะดวกทำในรูปแบบใดทำได้เลยค่ะมากน้อยไม่เป็นไรนะคะขออวยพรให้ชาว ลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ